อะไรอะตอง อยากไปหาผู้สาวบ่ อยากไปหาผู้สาว ผู้สาวอยู่ข้างนอก ผู้สาวอยู่ข้างนอก อยากไปหาผู้สาว นั่น วนไปไส เอ้ย ไปแล้วป่านนี้ ผู้สาว โอ้ย ไปหาผู้สาว อยากไปหาผู้สาว เอาคือแวะไปหาบุญมาเดียว
แม่อยากไปฟันกกอันนั้น กกค่อยงูหัวเฮียน
อยากไปหาผู้สาว
ซ้ำมันแก่ โอ้ แต่คนเกิดเบิ่งบ่ได้
อยากไปหาผู้สาว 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 นั่นๆ ผู้สาว ผู้สาว โอ้ย โตเปื้อน แม่ ตองมันโตเปื้อนเลย ไว้ตรงนี้อะ ต้องไปอยู่ที่อื่นแล้วนะ เดี๋ยวพี่เปลี่ยนไปอยู่ที่อื่นก่อน ไปละ